สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโปรแกรม Blender นะครับ 3D เวอร์ชัน สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนการนำเข้า image นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้มามาเป็น reference ในการขึ้นรูปนะครับ ในการปั้น อย่างวันนี้ผมก็จะนำ reference image นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องบดกาแฟนะครับ เพื่อที่จะมาสร้างนะครับโมเดล 3D นะครับ เจ้าเครื่องบดกาแฟนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เปิดที่ให้เปิดโปรแกรม Blender ขึ้นมานะครับนะครับ เราก็จะมาเจอหน้านี้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ delete ทั้งหมดนะครับ ก็คือกด A สองครั้งนะครับ ให้เขา select all นะครับ แล้วก็กด X นะครับ เพื่อ delete นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเปิดหน้าต่างเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหน้าต่างนะครับ โดยการกด N นะครับนะครับ หน้าต่างนี้เขาก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ให้เราเข้าไปเลือกที่ background image ครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนก็ลงมานะครับ เสร็จแล้วเราจะ add image นะครับ กดเลยนะครับ แล้วก็ open นะครับ ทีนี้เราก็ไปเลือกรูปที่เราจะนำเข้ามานะครับ เพื่อที่จะมาสร้างจะมาปั้นงานนะครับ โอเคนะครับ ของผมก็ได้ดาวน์โหลดเอาไว้แล้วนะครับ นี้เดี๋ยวผมจะนำเข้านะครับโอเคนะครับ ก็จะเป็น ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ เราก็จะยังไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ setting นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมี setting ให้เราเห็นไหมครับ หน้าต่างนี้นะครับ นะครับโอเคนะครับ จะมี front จะมี back นะครับ แล้วก็จะมี all view นะครับ หรือว่าจะเป็น front view left view นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะกดเลขหนึ่งแล้วก็เลขห้าที่numpad นะครับ เขาก็จะขึ้นมานะครับ จะเป็นรูปภาพที่เราได้ดาวน์โหลดเอาไว้นะครับ แล้วก็นำเข้ามาครับ ทีนี้เราสามารถจะเพิ่ม opacity นะครับ ด้านนี้นะครับ default ที่เขาเขาให้มาเนี่ยคือจุดห้านะครับ เราสามารถเลื่อนได้นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นหนึ่งครับ ทีนี้เราก็จะได้ได้ภาพที่ที่ชัดขึ้นนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ แค่นี้แหละครับ แต่ผมแนะนำนะครับ แนะนำอ่ะเดี๋ยวเราปิดหน้าต่างนี้ก่อนนะครับ กด N นะครับ แนะนำนะครับให้เปิดเป็นเปิดเป็นสองหน้าต่างนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะสามารถดู reference ทั้งซ้ายและขวาได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเอ่อเช่นนะครับ กด Shift A นะครับ เลือก Circle ขึ้นมานะครับ พอถ้าสมมุติว่าผมขยับออกปุ๊บเนี่ย ภาพ reference ก็จะหายไปทันทีครับ แต่หน้าต่างนี้ยังอยู่นะครับ ถ้าสมมุติเราจะนำเขากลับมานะครับ ให้เรากดที่เลขหนึ่งนะครับ ที่numpad หนึ่งภาพก็จะกลับมาโอเคนะครับ ส่วนใครที่ ไม่อยากจะปั้นนะครับ วันนี้ผมก็จะทำการ ปั้นเจ้าเครื่องบดกาแฟนะครับ แต่แต่จะจะใช้เป็น high speed นะครับ ก็ ลองดูนะครับว่าทีนี้เราก็แค่ขึ้นรูปนะครับ แล้วก็ปั้นปั้นตามปั้นตามรูปนี้นะครับ แล้วก็เข้ารูปทรง นะครับ ให้ได้สัดส่วนนะครับ แล้วก็ผมก็จะทิ้ง Final Project เอาไว้นะครับ ที่ปั้นเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดได้นะครับ แล้วก็ไปนำเข้ามาใน Blender นะครับ แล้วก็มาใส่ในโปรเจกต์ร้านกาแฟของเราได้นะครับ แล้วก็ สามารถ เปลี่ยน material นะครับต่างๆได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มปั้นกันเลยครับ